อ๋อขนมเวเฟอร์ลูกเราจะเอาโรยไว้ข้างหน้า
ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากตลาดถามคุณครูได้ลูกถามคุณครูได้ไหนอยากรู้จักอะไรบ้าง
อันนี้มันคือนี่คืออะไร
ไหนครับอ๋ออันนี้เป็นที่ตีแป้งลูก
หรอไปที่ตรงไหนมา
อะไรครับ
ตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่แล้วหรอที่มันทำแบบนี้จะหมดแค่
อะไรครับ ใช่ใช่อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะทำขนมกัน ร่อนแป้งเท่าไหร่นะปุ๊ก520ใช่ไหม
จะทำให้ดูก่อนนะ
ดูนะคะ วิธีการร่อนแป้งนะลูก แค่นั้นพอก่อนเสร็จแล้วก็เคาะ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  ง่ายไหม ง่ายไหมคะ อ้าวเดี๋ยวต่อไป
เออ
เข้าท่าเข้าท่าเก่งมาก
อ่ะพอพอ อ่ะเต้นอ่ะ
เต้นมาให้เต้นมา อันนโม อันนี้เอาแล้วออกมาลูก
เท่าไหร่ 2 3 ครูอันนี้คืออะไรเด็กๆกี่ฟองนะ8ฟองครูจะเอาน้ำตาลทรายใส่เข้าไปเอาครูฝนมาเปิดเครื่อง เอาแค่มือ อันนี้คือมีเนยกับช็อกโกแลตเนยกับช็อกโกแลตนะคะส่วนอันนี้เป็น น้ำตาลกับไข่ส่วนอันนี้คืออะไรคะ แป้งเนี่ยส่วนผสม3อย่างครูเตรียมเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวคุณครูจะผสมให้ดู กับเนยคุณครูจะเทใส่ลงไปในไข่กับน้ำตาล
ไม่ได้
ดูเข้าไป
ดู
เอาคุณ
คุณครูนี่ดื่มเข้าไปได้
ใช่ใช่คุณครูขอไม้พายหน่อยน้องหญิง ขอไม้พายหน่อยนะลูก
ยังไม่ลง
นี่เสียดายช็อกโกแลตเราต้องใช้ไม้พาย
เสียดาย
เด็กๆรู้ไหมเนี่ยครูทำ4สูตรเนี่ยโหลงทุนมหาศาลเลย ใส่เอา
ร้อนนะ
ต่อไป
ปรับอุณหภูมิ175เอาไป30 นาที ปล่อยให้มันอบของมันไป
โอเค
อร่อยไหมคะ ไหน เยี่ยมไหม เป็นยังไงโมจิอร่อยไหมคะลูก เห็นไหมมาโรงเรียนได้มาทำขนมกับคุณครูอร่อยไหมคะน้องขิง ฮะ จริงป่ะเป็นยังไงสกายอร่อยไหมลูก ฟอร์มกินดิ กินเลยลูกอร่อยไหมทิวลิปเป็นยังไงคะ อันนี้เขาเรียกว่าบราวนี่ช็อกบอลบราวนี่ช็อกบอล อ่ะ อร่อยไหมคะชิโร่ น้องพอสอร่อยไหมลูก อร่อยไหมบีม อร่อยไหมคะน้องพาวไหนใครอร่อยกดไลค์ให้คุณครูหน่อยเร็ว เย้อร่อยไหมลูก อร่อย